น้องปีใหม่พูดเรื่องรักของแม่แอฟทักษอร หลังจากที่ผ่านมานั้นคุณแม่แอฟกำลังอยู่ในช่วงที่ทำงานมาเรื่อยๆ และความสวยของแม่นั้นไม่ลดน้อยลงไปจริงๆค่ะ ซึ่งล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองที่แอฟทักษอรนั้นดำเนินเป็นพิธีกรของรายการก็ถูกแซวกันแบบเต็มๆ เมื่อหนึ่งในพิธีกรได้ถามน้องปีใหม่เอาไว้ว่า แม่วีแววว่าจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบบ้างไหม ซึ่งปีใหม่บอกว่ามีแน่นอนค่ะ มีคนใหม่หรือเป็นคนเก่า น้องปีใหม่บอกว่าเป็นคนใหม่ที่อายุน้อย ซึ่งคนนี้ปีใหม่เคยเจอไหมก็ไม่เคยเจอกันค่ะ แต่ปีใหม่แอบรู้ว่า แล้วแม่แอฟก็บอกว่าแค่นี้ก็เพ้อแล้ว